กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานกันต่อครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของความยากเย็น เปลี่ยนจากแพทย์แผนไทยมาเป็นแพทย์แผนตะวันตก โรงพยาบาลที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก การแพทย์แผนไทย ดูแลสุขภาพคนไทยมานานนับพันปี โดยยกย่องว่าหมอชีวกะโกมารภัจจ์ซึ่งพระเจ้าพิมพิสารแต่งตั้งให้เป็นหมอประจำพระองค์พระพุทธเจ้าเป็นต้นตำรับของวิชานี้ ทั้งท่านยังได้ช่วยเหลือผู้คนได้เป็นจำนวนมาก โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ ในสมัยกรุงสุโขทัย ศิลาจารึกของขอม ระบุข้อความว่า ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า พระเจ้าชัยยวรมันที่เจ็ด ทรงสร้างอโรคยาศาลาขึ้น หนึ่งร้อยสอง แห่ง ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ปัจจุบันเหลืออโรคยาศาลาที่ยังสมบูรณ์อยู่ อยู่ที่กู่บ้านเข้า จังหวัดมหาสารคาม ส่วนศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงบันทึกไว้ว่า ทรงสร้างสวนสมุนไพรขนาดใหญ่ บนเขาหลวง หรือเขาสัพพยา ปัจจุบันอยู่ในอำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย ให้ราษฎรนำไปใช้รักษาตนเอง ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีชาวตะวันตกเข้ามามาก แต่แพทย์แผนไทยกลับรุ่งเรืองมีการรวบรวมตำรับยาต่างๆขึ้นเป็นครั้งแรก เรียกว่าตำราพระโอสถพระนารายณ์ และมีแหล่งจำหน่ายยาสมุนไพรหลายแห่ง ทั้งในและนอกกำแพงเมือง บาทหลวงฝรั่งเศสได้ตั้งโรงพยาบาลรักษาโรค แพทย์แผนตะวันตกขึ้นด้วย แต่ไม่ได้รับความนิยม จนต้องเลิกกิจการไป การแพทย์แผนตะวันตก เริ่มได้รับความสนใจในสมัยรัชกาลที่สาม เมื่อหมอบรัดเลย์ นายแพทย์แดนบีสบัตเลย์เปิดคลินิกแพทย์แผนตะวันตกขึ้น และมีการผ่าตัดเป็นครั้งแรก ทำให้คนไทยตื่นเต้น ที่เห็นว่าคนเราสามารถตัดอวัยวะออกได้ โดยไม่ตาย มีการใช้ยาเม็ดควินินรักษามาลาเรีย หรือไข้จับสั่น จนมีการปลูกฝีป้องกันไข้ทรพิษขึ้น สมัยรัชกาลที่สี่ ทรงนำการแพทย์แผนตะวันตกมาใช้มากขึ้น แต่ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงศรัทธาของคนไทย ที่เชื่อมั่นในวิถีไทยได้มากนักในสมัยรัชกาลที่ห้า ได้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลศิริราชขึ้น ในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ เป็นโรงพยาบาลแพทย์แผนตะวันตกแห่งแรกของประเทศไทย โดยมีการรักษาตามแพทย์แผนไทยควบคู่ไปด้วย และเปิดการสอนแผนไทยกับแพทย์แผนตะวันตก ขึ้นในปี สองพันสี่ร้ สามสิบสอง นอกจากนี้หน่วยราชการบางหน่วยได้จัดตั้งโรงพยาบาลของตนขึ้น เช่นโรงพยาบาลกรมกองตระเวน โรงพยาบาลของกรมทหารบกเป็นต้น รักษาข้าราชการในหน่วยงานของตนและประชาชนทั่วไป โดยใช้การรักษาตามแพทย์แผนตะวันตก ควบคู่กับแพทย์แผนไทยเช่นกัน แม้โรงพยาบาลศิริราชจะไม่คิดค่ารักษา ค่ายา ค่าห้อง และค่าอาหาร แต่เปิดคอยอยู่หลายวัน ก็ไม่มีใครกล้ามา มีแต่เพียบหนักที่ส่งไปที่ไหนไม่มีใครรับแล้ว จึงหามาให้ศิริราช พอมาถึงไม่ทันรักษาก็ตาย ทำให้โรงพยาบาลเป็นที่น่ากลัวเข้าไปอีก แม้จะไปต้อนขอทานที่แผลเต็มตัวแถวสะพาน หันมารักษาก็ไม่ยอมมา กลัวว่าถ้าแผลหายแล้วจะหากินไม่ได้ ในที่สุดก็ต้องไปขอพวกบ่าวไพร่ของขุนนางให้ไปรักษา ไปขอยา ความเชื่อจึงดีขึ้นตามลำดับ ปัญหาต่อมาของโรงพยาบาลศิริราชก็คือ มีผู้ส่งคนป่วยโรคจิตไปรักษาอยู่เสมอ ซึ่งก่อปัญหาวุ่นวายให้อย่างมาก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดเกล้าให้สร้างโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาขึ้น ที่ปากคลองสาน ในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง เพื่อรักษาผู้ป่วยจิตโดยเฉพาะ ในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง นี้ คอมมิตี้จัดสร้างโรงพยาบาลยังจัดตั้งโรงพยาบาลขึ้นอีกแห่งที่ริมป้อมมหาชัย หน้าวังบูรพา มีชื่อว่าบูรพาพยาบาล แต่เปิดอยู่ไม่นานก็เลิกกิจการ เพราะไม่ได้รับความนิยม ผู้ป่วยอีกประเภทหนึ่งที่คนทั่วไปรังเกียจที่จะรักษาร่วมด้วย นอกจากโรคจิตแล้ว ยังมีโสเภณีด้วย พระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ ผู้บัญชาการกรมสุขาภิบาล จึงจะสร้างโรงพยาบาลสำหรับรักษาโสเภณีโดยเฉพาะขึ้น ในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เพื่อป้องกันโรคระบาดที่หลังวัดพระพลาชัย เรียกกันว่า โรงพยาบาลหญิงหาเงิน แต่สร้างเสร็จไม่ทันเปิดโรงพยาบาล กรมกองตระเวนตำรวจ ซึ่งมีเตียงผู้ป่วยเพียง สิบสอง เตียง ก็ขอเช่าเป็นโรงพยาบาล สำหรับพลตระเวน เพิ่มเตียงผู้ป่วยเป็น สามสิบหก เตียง เปิดในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม มีชื่อว่าโรงพยาบาลกรมกองตระเวน นอกจากรักษาพลตระเวน และผู้ป่วยในคดีต่างๆแล้ว ยังมีประชาชนทั่วไปเข้ามารักษาด้วย ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด จึงเปลี่ยนชื่อให้เหมาะสมว่า โรงพยาบาลกลาง รักษาโรคทั่วไป ปัจจุบัน สังกัดสำนักแพทย์กรุงเทพมหานคร ในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า มีโรงพยาบาลเกิดขึ้นอีกแห่ง คือโรงพยาบาลเทพศิรินทร์ ตรงข้ามวัดเทพศิรินทร์ โดยคอมมิตี้โรงพยาบาล นำวัสดุจากงานพระเมรุสมเด็จพระเจ้าสิริราชกุฏภัณฑ์ ที่เหลือจากการสร้างโรงพยาบาลศิริราชมาสร้าง แต่เปิดได้ไม่นาน กรมพยาบาลกระทรวงศึกษาธิการ ได้สร้างโรงพยาบาลสามเสนขึ้น จึงนำเครื่องมือแพทย์ทั้งหลายไปรวมกับโรงพยาบาลสามเสนปิดกิจการในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เปิดเป็นโอสถศาลาขายยาของรัฐบาลแทน ส่วนโรงพยาบาลสามเสนเปิดอยู่ไม่นานก็เลิกกิจการไปเช่นกัน ยังมีโรงพยาบาลสำคัญที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าอีกโรงพยาบาลหนึ่งแต่ไปอยู่ที่หัวเมืองก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาจากการที่เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีซึ่งทำลงเรื่อยศรีราชาได้สร้างเรือนไม้ยื่นลงในทะเลถวายเป็นพระราชตำหนักสำหรับสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีประทับพักผ่อนรักษาพระองค์ แต่ตำหนักเรือนไม้คับแคบและไม่มั่นคง ราวหนึ่งปีต่อมาจึงทรงย้ายมาสร้างตำหนักใหม่ขึ้นที่บนฝั่งต่อมามีพระกระแสรับสั่งให้สร้างพระตำหนักใหญ่สามชั้นขึ้นหลังหนึ่ง และเรือนย่อมๆขึ้นอีกสามหลัง เพื่อให้ประชาชนในท้องถิ่นได้อาศัยยามเจ็บไข้นั่นก็คือที่มาของโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาในปัจจุบันในสังกัดสภากาชาดไทยเช่นเดียวกันกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กำเนิดขึ้นเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชประสงค์จะให้จัดให้มีสภาอุณาโลมแดงแต่ไม่ทันได้ดำเนินการก็เสด็จสวรรคตเสียก่อน จากนั้นหนึ่งเดือนต่อมา ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงบริจาคเงินส่วนพระองค์ ห้าพันแปดร้อย บาทเพื่อจัดตั้งโรงพยาบาลสภาอุณาโลมแดงและพระราชโอรสพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าทุกพระองค์ยังพร้อมพระทัยกันร่วมสมทบอีก หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบ บาท และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าพระราชทานเงินของสภาอุณาโลมแดงที่มีอยู่ทั้งหมด สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า บาท เก้าสิบแปด สตางค์เข้าสมทบเพิ่มโปรดเกล้าให้จอมพลพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงคอนชัยศรีสุรเดชเสนาบดีกระทรวงกลาโหม รับทำหน้าที่สร้างโรงพยาบาลจนสำเร็จสมบูรณ์ นับเป็นโรงพยาบาลใหญ่ที่สุดและทันสมัยที่สุดในเวลานั้น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเปิดวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด พระราชทานนามว่า โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์พร้อมกับที่สร้างโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรับซื้อบ้านหิมพานต์ของพระยาสรรพการย่านสามเสนด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์พระราชทานให้เป็นสถานที่พยาบาลดูแลผู้ป่วยไข้พระราชทานนามว่าวชิระพยาบาล เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดในวันที่สองมกราคม สอ พันสี่ร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันวชิรพยาบาล สังกัดสำนักการแพทย์ กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่มีการก่อสร้างโรงพยาบาลแห่งแรก คือโรงพยาบาลศิริราชขึ้นนั้น ทุกโรงพยาบาลมีการรักษาและการเรียนสอนควบคู่กันไป ทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนตะวันตก ต่อมาแพทย์แผนไทยก็ค่อยๆหายไป ทั้งจากการรักษาและการสอน แต่เป็นที่น่ายินดีในรัชกาลที่เก้า การแพทย์แผนไทยได้กลับขึ้นมามีบทบาท ในการดูแลสุขภาพคนไทยอีก กระทรวงสาธารณสุขได้ส่งเสริมการใช้ยาจากสมุนไพร ไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ระบุให้ส่งเสริมการพัฒนาภูมิปัญญาการแพทย์พื้นบ้าน เช่นแพทย์แผนโบราณ สมุนไพร การนวด จากนั้นก็บรรจุอยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ทุกฉบับตลอดมาจนถึงปัจจุบัน สอดคล้องกับแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่ทรงมีพระราชดำรัสว่า การจะเป็นเสือนั้นไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่เรามีเศรษฐกิจพอมีพอกิน แบบพอมีพอกินนั้นหมายความว่า อุ้มชูตัวเองได้ ให้พอเพียงกับตัวเอง ขอขอบคุณแหล่งที่มา เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ และก่อนจากกันไปในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเปิดตำนาน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ